เอาห้วยรอบห้วยห้วยห้วยรอบห้วยรอบ
ประตูทอง ประตูเงินประตูทองก็ผ่านแล้ว ยกหัวตูแล้ว แล้วเหลืออีกกี่ประตูจะตั้งอีกไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เจ้าบ่าวใจสปอร์ต เพราะรักเจ้าสาวอย่างสุดซึ้งเห็นว่าอย่างนั้น ฮะผ่านประตูเงินอีกเหรอ โอ้โหเงินตั้งหลายด่าน เจ้าบ่าว
รักซิลที่สุดเลยครับ รักซิลที่สุดเลยครับ
ไม่ดังเลยค่ะ ไม่ดังเลยค่ะ
รักซิลที่สุดเลยครับ
โอ้โห ทำไม อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา ฤกษ์งามยามดี เสาชัยศรี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ ทุติยัมปิ อิติปิโสภะคะวา ฤกษ์งามยามดี เสาชัยศรี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ ตติยัมปิ อิติปิโสภะคะวา ฤกษ์งามยามดี เสาชัยศรี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ ชัยโยจักสามเทียเนี่ย โย ชัยโย ชัยโย มาน้อย เอา ไป คือขาคือล่างขาของยาย เอา สามเทีย สามเทีย นี่ขาเข้ามาแล้วเหรอ ตักน้อยๆก็ได้ละ สูบลมหายใจลงจิตทั้งดำหันใจ หันจิตทำอีกการใจลง ก้าวซ้ายตัวก้าวซ้ายก้อนเด้อเอา ซ้ายเข้าไป เอา นี่เป็นมงคลนะ เพราะว่า ห้องสมพ่อนั่งเอา มาที่นี่ก็ ไปให้แล้ว ก็จังไปทำพิธีบายศรีสู่ขวัญ แม่หลานลงมา เป็นว่ามันอยู่ไก่ได้เมืองจริงจังแล้วก็ลาบ พูนจังสั่นตัว ว่าผิดตัวตัวแม่นว่าอันจะเบา เอาเจ้าสาวนาง ที่นี่
โอ้ย บังกล้องบัง
เอา
บังกล้อง
ผู้ขาก็เงินสลึงไปบังบาทเพิ่น ก็ก้มลงกราบอ้ายงามๆเด้อลูก แล้วก็กราบอ้าย คุณเมียนี่อยู่หัวคุณผัวนี่อยู่ก้น เรียนอยู่สั่นห
อันนี้ก็ให้
คุณเมียอยู่หัวคุณผัวอยู่ก้น บัดนี้ได้แล้วก็กราบอ้ายลงงามๆกราบตักอ้าย นั่นแหละ มันเป็น วัฒนธรรมไทยเรา
ภูมิใจเลยเนาะ
คล้องให้เจ้าบ่าวนำตัวลูก คล้องผู้ละเส้นตัว คล้องให้เจ้าสาวไป
คล้องแล้ว
บัดนี้ก็เจ้าสาวก็คล้องให้เจ้าบ่าวตัวลูก เอาผู้เดียวบ่แม่นเด้ ปันกัน ก็สิให้แต่ลูกไผ่ลูกชายเพิ่นสิได้นำเพิ่น
นี่ยังก็สิหอบโพกแต่หม่องเดียวแต่ว่าติ
แม่นเนาะพ่อเนาะ ข้อยก็รู้ตนลูกข้อยอยู่เด้
ก็คงจะเป็น เดี๋ยวเบิ่งกล้องนำแน่
โอ้ย นำคนลูกหา โอ้ย
เดี๋ยวเบิ่งกล้องนะลูก นั่น โอ้ย เป็นละผู้งาม
นี่ใส่ออก ยาวๆ ก็จะมือง่าย โอ้ย สิบ่ล้มซะบ่เนาะ โคกใส่ใต้มา เจ้าสาวคนดอกหนึ่ง ตอนนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ได้จุดเทียนเพื่อเป็นมงคลแล้ว
นางอมิตตาแจนเหงา เมียเจ้าอยู่จังใด เจ้าจึงได้ดันดุงมาน้อม พอมาดีฮ่วมงานวันนี้ พอดีพ้องานมงคลอันประเสริฐมาฮอดแล้ว ตนเจ้าจึงค่อยไป พวกผู้ข้าขอเพิ่งสมภาร ให้พ่อพราหมณ์เอิ้นขวัญหลานด่วนมาทางพี้ ขวัญหลานไปตกน้ำ ให้พ่อพราหมณ์ลงงม ขวัญหลานไปตกตม ให้พ่อพราหมณ์ลงคัน ขวัญหลานไปอยู่ลี้ของเขตแดนใด ให้พ่อพราหมณ์นำเสาะ เสาะเอามาให้จนได้ พวกผู้ข้าสิได้มีรางวัลให้ เหล่าสามเทพสิย่อมอบ ชอบละน้อนี้ พ่อพราหมณ์เฒ่าจงเจริญ
สาธุ
ขอให้มีความสุขไร้โรคาพยาธิขอให้เป็นสุขสวัสดีทุกเมื่อเทอญ
ระวังเฉยเลยครับโอเค
มีได้ยังต่อดิ
เอาของ
แล้วสินต่อเขา
ต่อมาหาบอก
ใช้ซิงก็ได้ใช้ซิงก็ได้
ไปแป้งเจียว
ไอ้เรื่องห่อใช่ป่ะกระดาษแม่ครับเอาไปผสมน้ำแล้วก็เทียม
ต้มน้ำน้อยนึง
เอาบีบไว้กันหนุนน้ำก็แม่เปิดเรื่อง
ว่าวันเตา เขาต้องช่วยใบสีมีทั้งไทยมีทีแกงปอดพยอไทยสตะพนด้านลงมาแต่เมืองฟ้า ปัดแต่งหน้าทักสื่อบุญสีและบุญพันทรงสีสันงามสภาทันจึงมีพระราชาชยา วงสิทธิชัยพระพรมวรเวียนวิเศษไอริเตโชชยตุภาวังชยมังคลังดังนี้เป็นเขา ปราบกดเขาเป็นที่สำเร็จกันโชคประกอบโลกเป็นเมียกวน ตามสมควรโบราณแต่งไว้กันดอกไม้ยกขึ้นเพียงตากันอยู่มา มีทั้งอำผ้าหอมหวานเอาเจ้านาเจ้าเดือลายทั้งตายายพ่อแม่ทั้งเฒ่าแก่พ่อเบาสาวและนุ่งล่ำมาสยอปากวนเวียนหัวจะอยู่ลี่เรียน มาสยอปากวนเวียนซ้ายจะอยู่ลี่เรียนและเวียนขวา นั่นแม่ชายทองแก่เราผู้ผู้เฒ่านั่งอยู่เทิงบนบัดนี้ไฟเกินเอาควรนะ เอาคนพัวเจ้ามาเทียมเนื้อมาอยู่เรือในเทียมไรละไม่เนื้อผิวบาง สมน้ำงามอยู่ไทยฝากฟ้าพื้นแข็งจะมาเพื่อแฝงเนื้อแพงเป็นเขาห้อยตัวเขานั่ง ยิ่งเทื่อละค่ายจะมีบุตตายิ่งค่ายอย่าหน่อยคอยทรงพ่อแสนให้สนองกันแน่นจะมีทุกสิ่งสร้างมามีงานตั้ม พญาทำตนน้องอาทิตเดชกลาลือค่าตามตำรากล่าวไว้อินทันไทยถวายพร เป็นคำสอนของพระอินทร์สังโลกเจ้าหากมี โลกพระเจ้าหับมาขวัญคือดังสวรรค์มาตั้งแต่งอินเท่าเวงไขซ้อนดอกไม้ซ้อนแทนเรา ขออยากเชิญเราคนเจ้าพร้อมพังทั้งสองว่ามาเด้อขวัญเด้อ
มาเด้อ
งามหูตาเว้นคำลงลาป่าแสงยามตาเว้นแดงลงลาป่าไม้ขวัญนางไว้มาเทียมนางยาซาไม่จอยแอมตำตา ก็มาที่ข้างป่ากาสาไว้สนเสือรัศมีแก้วเรือฝักแซวไม้แดงไก่ก้อยมามือดีวันนี้ ว่า
มาเด้อขวัญเด้อ ให้เจ้ามาสาเกตเก้าทัดดอกบัวละพันในธรรมะตาจันแม่เจ้าแต่งไว้ ตัดดอกไม้ข้องเกตเจสวยลอยหมวยมายังผสมใส่ซองฝูงพี่น้องบ้านใต้คอยหานาง ฝูงพี่น้องบ้านเหนือมาคอยเบิ่งหน้าผู้สาบุญกว้างสู่ไฟจะมาเสวยง่ายฟ้าขวัญแต่งใหม่ ให้เจ้าได้ฟ้อนเข้าไปขวัญเจ้าทั้งสองตามทำนองโบราณแต่งไว้ หมอบอกให้ว่ามือนี้วันดีก็จะเข้าสองห้ำมือเจ็ดแปดคำให้เจ้าอยู่จำศีล มือ14 15คำให้เจ้ายินดีตักบาตรใจขาดท่านศีล วันตายจะมาอยู่ตาแย้มควันแก้มและควันทางวันเนียวบางควันนุ่มพังพร้อมจะมานั่งล้อมพร้อมอยู่ผ้าควัน ว่ามาเด้อขวัญเด้อ มาเด้อขวัญเอ้ย มือนี้แม่นมือดีมือนี้แม่นมือเฮาผู้เฒ่าเกิดเป็นสาวก็ว่าดีมือนี้วันนี้สาที่พระวันตุเตโหตุสัพพทาแต่มือนี้ไปนาขอให้เจ้าขวัญเจ้าอยู่มั่นยืนนานตลอดกาลอายุไข ให้ขวัญเจ้ามั่นเหมือนดังเขาจักรวาลให้เจ้ามั่นเที่ยงเหมือนพระนิพพานอย่าคลาดแคล้วอยู่มั่นแล้วสวัสดีทีฆายุโกโหตุสัพพทา อโรคนาเวลาโสกาสัตตุจุปัทวาเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุอาเสสะโต ผู้รักษาป่าประตูผ่านผ่านคนหนึ่งผ่านตายผ่านผ่านเต่าผู้ค่ายเอาตกปลารักปลาล่างไว้ขึ้นมาพร้อมทั้งแถวแก้วสามขาเดือนย่องเยี่ยวเหลียวไปว่าเห็นงาขามป้อมสามงาซุ่มกันกบคนกลางในเลือดกว้าง เป็นน้ำสางขีแปงสุวรรณโกตกังยังมีนกแขกข้ามฝูงหนึ่งเป็นเข้าคาบเอาเขาเลยบินมาจับสาขายืนยื้อพร้อมทั้งหมู่เนื่องนั่นสัตว์ตอดกันกวนอยากเขาแก็บเลยเหียตกลงในโคลน ยังมีนกโขดแขกข้ามฝูงนั่นจึงพร้อมกัน ใจกันมาโดดกิน ลังต่อกินเสียแมบสอดแล้วลังต่อกินนิ่มแล้วเคียงเกียกตกลงล่ำโตรับตายกินอยู่ซี่ซี่เสาะที่สอยหน่อยในบินหนี นายพรานเห็นจังสั้นจึงขึ้นไปเบิ่งเห็นตะเขากับแกบก็น้ำผสมกันอยู่ จึงหันลงมาเก็บเอาใบตองกีตองห้างเงียบเห็ดเป็นกระทงเงียบได้แล้วจึงขึ้นไปตักใส่ปากยกปั๊มปั๊ม ว่ากันเป็นน้ำขวดน้ำคือมาหวานผมแสบซอยกินหน่อยเมาหลายกินบ่ตายแต่พ่อซื้น กันเป็นน้ำมันนื่นกับสมควรตายแล้วเว้ยเราว่า จังสั้นจึงตักใส่แรงปืนลงมาขยายถวายพญาพื้นบาทลาดเพียนนะผมพี่น้องบ้านใดตักมาเพราะเราจอกขอแค่แก้วให้จอกให้ผู้ขาวิทย์ผู้ขาเงืดผู้ขาแก้แม่หนึ่งฟองไปทำหนแยงทั้งอีสานให้จะมีบริวารมากมายเหลือล้นอีกทั้งเงินคำแก้วปูปลาบูอยากต้มทุกอย่างให้พ่อให้เจ้าอยู่สำบาย แม่หนึ่งฟองไปทำผลผ้าเต้นออกไม้เจ้าที่ได้เหมือนนางธรรมะหัวเปิดมีเจอใจเพี้ยนนางพระเตเม เม็ดนุ่งพงไปคำหนแห่งอาคาเน่ให้จะมีแก่หาลังยีกวงความมูมนตีให้เจ้าเป็นเศรษฐีและอาจิมหาเศรษฐีมั่งมีเงินล้าน
สาธุสาธุ เออ
เม็ดหนึ่งพวงไปคำตักสินราชสีห์คนแน่ผู้
มักอยู่แนวพวกนี้ก็ได้
แต่กินเต็มๆเลย
เฒ่าเฒ่าแก่แก่ให้กลายเป็นหนุ่มเป็นสาวเด้อเฒ่าหัวงอกหัวขาวไอ้ดำถึงปีขวบไว้เจ้าเป็นยอดเจ้าเป็นนายคน
ว่ามาตั้งที่แม่อันเอา
บ่
เป็นหนึ่งพวงไปคำ
แล้วกลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาวนี่
มันปิดกินกินน้ำฝน
พอได้เสียกองให้ผู้เจ้าปวดปวงยาไข่ยาหนาวให้เป็นเมียสาวคือตาพามเฒ่า
เนี่ยนี่ก็มักอยู่
ไปทางใดขอให้มีเลียดแดงกล้าชนะพวกฝูงหมู่ศัตรูขอให้มีคนเห็นดูทุกแรงทุกเศร้า
เออ
เมื่อมือเจ้าป่าเว้าให้เขาอ่อนใจลง แม่นุ่งต้องไปคำปลาจิมแจนาคให้มีผักสานเราซอยหูทั้งหูตายาฟางยาหนวกให้มีพวกมีแท้คนดีให้เจ้านอนรับฟันดีถึงหวยถูกเลข เม็ดหนึ่งพวงไปท่องผ้ายับแจหนูไปฝูงศัตรูหนีไกลหายโยดไปพ้นจากโทษทุกขเวทนาขอให้เจ้าได้เป็นพญาหัวหน้าหมู่ขอให้เงินมีเงินค้ำไหลเข้ามือละแสนสองแสน เป็นหนึ่งคนค้ำอุดรแก่สร้างให้เจ้าได้สืบสร้างเรื่องไงพ่อแสนทองกับแน่มาความเป็นข้องน้อมควรคำว่าห่มปุอะมุมะมูลมาสถาสวตีพระวันโตโนภวตุสัพพะทา
เต็มเต็มกินนี่เต็มเต็ม สา
ไทโย ไทโย พูดนะใครกันโอ้ยเหลืองเติมเติมเลยยังดีเลยเหลืองอุ้ยมุย เจ้าว่าเหลืองเติม ปากนี่มันเป็นจังสี่ของเจความคือกันเนาะของเจ้าบ้านเนาะ
เบิ่งเด้อตันดีบ่
ตันดีบ่เอาเบิ่ง
โอ้ตันติ๊กเลยบัดนี้
เออ อย่าหัวขวนกันนะล่ะลูก
แล้วว่านั่นให้แค่โดนๆ
มันจะตาข้างว่าลูกไปไหม
เดี๋ยวไปลูก